ในทุกๆวันเราตื่นขึ้นมาท่ามกลางพลังของจักรวาลที่หมุนเวียนไม่หยุด มีบางวันเป็นเพียงวันธรรมดา แต่บางวันกลับมีพลังพิเศษซ่อนอยู่ พลังที่พร้อมจะเปิดทางชีวิต เปลี่ยนโชคชะตา และมอบโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ที่รู้จักตื่นรับแสงนั้นด้วยใจศรัทธา วันที่ 3 เดือน 11 ปี 2025 ไม่ใช่แค่วันธรรมดาวันหนึ่ง แต่เป็นวันที่เส้นพลังของบุญและโชคลาภจักรวาลสอดประสานกันอย่างลงตัว วันที่ฟ้าเปิด ดวงดาวเคลื่อนอย่างสอดคล้องกับแรงบุญของผู้มีใจสว่าง เป็นวันที่พลังแห่งความมั่งคั่งพร้อมจะหลั่งไหลมาสู่ผู้ที่ใจพร้อมรับ จิตบริสุทธิ์ และตั้งมั่นในความดี ลองหลับตาสักครู่ และปล่อยให้ใจของคุณสงบนิ่ง ฟังเสียงภายในของตัวเองให้ชัด คุณจะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เงียบๆ พลังที่มองไม่เห็นแต่มีจริง พลังที่รอให้คุณเปิดประตูใจเพื่อรับมัน วันนี้คือหนึ่งในวันนั้น วันที่จักรวาลพร้อมจะส่งสัญญาณแห่งบุญและโชคลาภให้ผู้ที่มีจิตตื่นรู้ วันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2025 เป็นวันที่พลังงานจักรวาลเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยนแต่ทรงพลัง ดาวแห่งความรุ่งเรืองดาวแห่งบุญและดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่เดินทางเข้าสู่ตำแหน่งเดียวกัน ราวกับเสียงดนตรีแห่งสวรรค์ที่บรรเลงอย่างพร้อมเพรียง และหากคุณเข้าใจความหมายของวันนี้อย่างลึกซึ้ง คุณจะรู้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตในระดับพลังงานจิต วันนี้ไม่ใช่วันที่ให้คุณออกไปแสวงหาโชคลาภ แต่เป็นวันที่จักรวาลกำลังนำโชคลาภมาหาคุณ หากใจคุณเปิดพอที่จะรับมัน พลังของบุญและพลังของความคิดที่ดี จะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดพลังบวกทั้งหมดเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการเงิน ความสำเร็จในการงาน หรือแม้แต่ความสุขทางใจที่คุณรอมานาน แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเงินทอง มันเริ่มจากจิตที่มั่งคั่ง คนที่มีจิตใจสว่าง มีความกตัญญู มีศรัทธาในบุญ และไม่อิจฉาผู้อื่น คือผู้ที่อยู่ในแนวพลังแห่งโชคลาภอยู่แล้ว เพราะจักรวาลไม่ส่งโชคให้กับผู้ที่ใจปิด แต่จะส่งให้กับผู้ที่ใจเปิดและพร้อมแบ่งปัน ในวันนี้หากคุณทำบุญด้วยใจสงบ ภาวนาด้วยใจอ่อนโยน หรือแม้แต่พูดคำดีๆด้วยเจตนาบริสุทธิ์ พลังนั้นจะกระจายออกไปในรูปคลื่นแห่งบุญ แล้วจักรวาลจะตอบกลับด้วยของขวัญที่คุณไม่คาดคิด บางครั้งอาจมาในรูปของโอกาส บางครั้งอาจมาในรูปของแรงบันดาลใจใหม่ หรืออาจเป็นเพียงความสงบในใจที่ทำให้คุณกล้าก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง จำไว้นะ บุญไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำในวัด แต่คือพลังที่เราสร้างขึ้นในทุกลมหายใจ ทุกครั้งที่คุณให้อภัย ทุกครั้งที่คุณยิ้มให้คนอื่น หรือแม้แต่ทุกครั้งที่คุณไม่ตอบโต้สิ่งร้ายด้วยความโกรธ พลังบุญนั้นจะสะสมอยู่ในใจคุณ และเมื่อมันเต็มพอ จักรวาลจะเปิดทางให้เห็นผลแห่งบุญนั้น ในวันที่พลังของฟ้าและใจประสานกันอย่างวันนี้ วันนี้จึงเป็นวันที่เหมาะที่สุดที่จะหยุดตั้งใจและเริ่มต้นสร้างแรงสั่นสะเทือนแห่งบุญให้กับชีวิตอีกครั้งเพราะเมื่อใจคุณนิ่งใจคุณสว่างใจคุณขอบคุณสิ่งที่มีพลังจักรวาลจะเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบๆแล้วผลักคุณไปอยู่ในจุดที่คุณไม่เคยคิดว่าจะถึง ใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาวันนี้ด้วยจิตดีคิดดีและตั้งใจจะใช้ชีวิตอย่างมีสติพลังของวันที่3เดือน11ปีนี้จะค่อยๆทำงานอยู่เบื้องหลังคุณอาจจะไม่เห็นด้วยตาแต่คุณจะรู้สึกได้ว่าโชคดีบางอย่างกำลังเข้ามาคนบางคนจะเริ่มได้รับข่าวดีโอกาสใหม่หรือแม้แต่เจอคนที่ช่วยเปิดทางชีวิตนั่นคือพลังแห่งบุญที่จักรวาลกำลังตอบกลับให้คุณในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด พลังของจักรวาลไม่เคยทำงานผิดเวลามันรอเพียงจังหวะที่ใจคุณพร้อมเมื่อคุณหยุดดิ้นหยุดกลัวหยุดคิดว่าชีวิตไม่มีทางออกจิตของคุณจะเริ่มเชื่อมกับพลังแห่งโชคลาภได้โดยธรรมชาติแล้วคุณจะรู้ว่าทุกสิ่งที่คุณเผชิญมาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณแต่มันเกิดขึ้นเพื่อขัดเกลาใจคุณให้สะอาดพอที่จะรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาในวันนี้ วันนี้ 3 พฤศจิกายน 2025 คือวันที่สวรรค์เปิดช่องแห่งบุญวันที่โลกภายในและโลกภายนอกเชื่อมต่อกันอย่างละเอียดอ่อนและผู้ที่ตื่นรู้ในใจจะเป็นผู้ได้รับของขวัญจากจักรวาลก่อนใคร เมื่อเราพูดถึงพลังบุญและโชคลาภจักรวาลหลายคนอาจคิดถึงภาพของสิ่งลึกลับที่อยู่ไกลเกินเอื้อมแต่แท้จริงแล้วพลังนี้อยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิดอยู่ในใจเราทุกคนอยู่ในลมหายใจที่เรารู้ตัวอยู่ในความคิดที่เราปล่อยออกไปในแต่ละวันเพราะจักรวาลไม่มองดูว่าเรามีทรัพย์สินมากแค่ไหนแต่มองดูแรงสั่นสะเทือนของจิตเรา ว่ามันสอดคล้องกับพลังของบุญหรือไม่ วันที่ 3 เดือน 11 ปี 2025 เป็นวันที่พลังแห่งบุญเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนราวกับคลื่นพลังที่ไหลผ่านทุกสรรพสิ่งคลื่นนี้จะขยายตัวเข้าหาผู้ที่มีจิตสว่างผู้ที่มีเจตนาบริสุทธิ์และผู้ที่ยังคงเชื่อมั่นในความดีแม้ในวันที่ชีวิตยังไม่สวยงาม นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลจะเริ่มตอบแทนคนที่ไม่ยอมหมดศรัทธาคนที่ยังเลือกทำความดีแม้ไม่มีใครเห็นคนที่ยังยิ้มทั้งที่ใจอ่อนล้าเพราะทุกการกระทำเช่นนั้นคือการฝากพลังบุญไว้ในกระแสจักรวาล พลังของวันวันนี้ไม่ใช่พลังแห่งการรอคอยแต่เป็นพลังของการเริ่มต้นใหม่อย่างรู้คุณหากคุณอยากให้บุญและโชคลาภทำงานจริง สิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดคิดว่าตัวเองขาดหยุดเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นและเริ่มมองดูสิ่งดีๆที่คุณยังมีอยู่ในตอนนี้ เพราะความรู้คุณคือรหัสสลับที่ปลดล็อกพลังโชคลาภให้ทำงานได้ทันที เมื่อคุณขอบคุณสิ่งที่มี พลังงานรอบตัวจะเริ่มเปลี่ยน คลื่นบุญในใจคุณจะสอดรับกับพลังจักรวาล และจักรวาลจะเริ่มส่งสิ่งที่สอดคล้องกับความรู้คุณนั้นกลับมา บางคนอาจได้รับในรูปแบบของเงินทอง บางคนในรูปแบบของคนดีๆที่เข้ามาช่วย หรือบางคนในรูปแบบของความสงบใจ ซึ่งทั้งหมดนั้นคือ โชคลาภแท้ ที่จักรวาลเลือกมอบให้คุณในจังหวะที่เหมาะที่สุด และในวันนี้ หากคุณอยากให้พลังแห่งบุญทำงานอย่างเต็มที่ มีเพียง3สิ่งที่ต้องทำ 1. ทำจิตให้สงบ เพื่อให้พลังงานในใจนิ่งพอที่จะรับคลื่นจากจักรวาลได้ 2. ตั้งเจตนาที่ดี เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด แต่มันตอบต่อเจตนาที่ออกจากใจ 3. แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันสิ่งของ คำพูดดีๆ หรือแม้แต่รอยยิ้มที่จริงใจ การให้ในวันนี้จะกลายเป็นพลังสะท้อนกลับที่เพิ่มโชคลาภในวันต่อต่อไป พลังของโชคลาภในวันนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคนที่เร่งรีบแสวงหา แต่จะเกิดขึ้นกับคนที่นิ่งและเข้าใจ เพราะยิ่งใจเรานิ่ง คลื่นพลังเรายิ่งสูง และจักรวาลจะตอบรับคลื่นสูงก่อนเสมอ เหมือนคลื่นวิทยุที่ต้องหมุนจูนให้ตรงคลื่น โชคลาภก็เช่นกัน คุณต้องจูนใจให้ตรงกับพลังแห่งบุญก่อน แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเองอย่างไม่ต้องดิ้นรน ในยามเช้าของวันนี้ หากคุณได้สวดมนต์ ตั้งจิตภาวนา หรือแม้แต่เพียงกล่าวคำว่า ขอบคุณชีวิต อย่างจริงใจ นั่นคือการเปิดประตูพลังบุญ หากคุณได้ทำบุญเล็กๆ เช่นให้อาหารสัตว์ ช่วยเหลือใครโดยไม่หวังผล หรือยกจิตขึ้นคิดดีต่อผู้อื่น นั่นคือการเปิดประตูแห่งโชคลาภ และเมื่อประตูทั้งสองเปิดพร้อมกัน พลังของวัน3เดือน11จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณอย่างลึกซึ้ง บางคนจะเริ่มเห็นสัญญาณแห่งบุญ ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ เช่นได้รับข่าวดี มีโอกาสทางงานหรือเงินที่ไม่คาดคิด หรือจู่ๆใจรู้สึกเบาสบายขึ้นโดยไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าจักรวาลกำลังสอดรับกับพลังใจของคุณแล้ว และเมื่อคุณรักษาพลังนี้ไว้ต่อเนื่อง ชีวิตคุณจะค่อยๆเคลื่อนไปสู่เส้นทางแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทั้งทางวัตถุและทางใจ อย่าประมาทพลังของวัน เพราะวันที่ดูเหมือนจะธรรมดา หากใจคุณตื่นรู้ มันอาจกลายเป็นจุดพลิกของชีวิต วันที่คุณหันหลังให้ความกลัว และเริ่มก้าวสู่ความเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง วันที่จักรวาลเริ่มพูดกับคุณด้วยภาษาของพลังบุญ และคุณเริ่มฟังด้วยหัวใจที่สงบ วันนี้เป็นวันที่พลังบุญและโชคลาภเดินเคียงกันอย่างสอดคล้อง เป็นวันที่คุณสามารถขอได้ ตั้งได้ และเริ่มได้ ขอด้วยใจที่สว่าง ตั้งด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ และเริ่มด้วยการลงมือในสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้า เพราะทุกการกระทำวันนี้ จะกลายเป็นพลังสะท้อนกลับที่ขยายผลต่อไปอีกยาวนาน พลังของจักรวาลนั้นละเอียดอ่อน มันไม่ตอบสนองต่อความฟุ้งซ่าน ไม่ตอบต่อความกลัว และไม่ทำงานกับใจที่สั่นไหว แต่เมื่อใดที่ใจคุณ นิ่ง เมื่อนั้นจักรวาลจะเริ่มพูดกับคุณ เพราะใจที่นิ่งไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่า แต่มันคือใจที่พร้อมรับ พร้อมสื่อสารกับพลังแห่งบุญที่อยู่รอบตัว ในวัน 3 เดือน 11 ปี 2025 นี้ หากคุณอยากให้บุญและโชคลาภเกิดผลจริง จงเริ่มจากการตั้งจิต อย่าขอด้วยความหวังอันเร่งรีบ แต่อย่าหยุดอยู่เฉยด้วยความเฉื่อยชา ให้คุณหลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้า แล้วค่อยๆผ่อนออก รู้ว่าตัวเองกำลังหายใจอยู่ รู้ว่าขณะนี้คุณมีชีวิต และในลมหายใจนี้เอง คือสะพานที่เชื่อมใจของคุณกับจักรวาล เมื่อคุณรู้สึกถึงความสงบในใจ ให้วางมือนอกข้างซ้าย แล้วตั้งจิตเงียบๆว่า ขอให้วันนี้ พลังบุญในตัวข้าพเจ้า เชื่อมถึงพลังแห่งจักรวาล ขอให้สิ่งดีๆทั้งหมดที่เกิดจากบุญและความเมตตา ไหลกลับเข้ามาสู่ชีวิตข้าพเจ้าและผู้คนที่รัก ไม่จำเป็นต้องพูดดัง เพราะจักรวาลไม่ฟังเสียงจากปาก มันฟังเสียงจากใจ จากนั้นให้คุณเปิดใจ ขอบคุณ ทุกสิ่งที่มีอยู่ แม้สิ่งเล็กๆที่คุณเคยมองข้าม ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรงพอให้ทำความดี ขอบคุณบ้านที่ให้คุณได้พัก ขอบคุณอากาศที่ยังให้คุณหายใจ ขอบคุณคนที่เคยช่วยคุณ และแม้แต่คนที่เคยทำร้ายคุณ เพราะพวกเขาคือบทเรียนแห่งการเติบโต และบุญจะไม่เกิดได้เลย หากไม่มีบทเรียนให้เราเรียนรู้ การขอบคุณด้วยใจจริง คือการยกระดับพลังจิตให้สูงขึ้นในทันที เมื่อพลังของคุณสูงขึ้น คลื่นจักรวาลจะสอดรับโดยอัตโนมัติ แล้วจะเริ่มส่งของขวัญแห่งโชคลาภกลับมาในรูปแบบที่เหมาะกับใจคุณที่สุด บางคนจะได้แรงบันดาลใจ บางคนจะมีโอกาสทางการเงิน บางคนจะพบความรักหรือความเมตตาที่หายไปนาน บางคนจะได้ความกล้าหาญในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ทั้งหมดนี้คือของขวัญแห่งบุญที่ตอบกลับมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด อย่าลืมว่าจักรวาลไม่เคยล่าช้า มันแค่รอให้คุณ พร้อม รอให้ใจคุณสั่นในคลื่นเดียวกับพลังบุญ เหมือนคลื่นน้ำที่ต้องสงบนิ่งก่อนจึงจะสะท้อนแสงดาวได้ชัดเจน หากใจคุณยังวุ่นวาย ยังฟุ้งซ่าน ยังกลัวอนาคต คุณจะไม่เห็นแสงแห่งโชคลาภที่อยู่ตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้น วันนี้ทั้งวัน ขอให้คุณเดินอย่างรู้ตัว พูดอย่างรู้ตัว และคิดอย่างรู้ตัว ทุกคำพูดที่ออกจากปาก จงให้เป็นคำที่มีพลังบุญ ทุกการกระทำที่ออกจากใจ จงให้เป็นการให้ที่แท้จริง และทุกความคิดที่เกิดขึ้นในหัว จงให้เป็นความคิดที่ยกตัวเองขึ้นสู่แสงแห่งความดี เพราะนี่คือการปรับคลื่นพลังจิตให้ตรงกับจักรวาล ที่จะเปิดทางบุญและโชคลาภอย่างแท้จริง เมื่อคุณรักษาพลังนี้ได้ตลอดทั้งวัน คุณจะรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างคอยอบอุ้ม ปกป้อง และนำพา บางสิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย เรื่องที่เคยหนักจะเริ่มเบา และสิ่งที่เคยฝันไว้ จะเริ่มมีช่องทางให้เกิดขึ้นได้จริง นั่นแหละคือ สัญญาณของจักรวาล ที่บอกว่า บุญของคุณเริ่มทำงานแล้ว ในยามค่ำของวันนี้ ก่อนนอน หากคุณได้ภาวนาอีกครั้ง ขอให้ทำด้วยใจสงบ แล้วกล่าวเบาๆว่า ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตลอดชีวิต ได้เป็นแสงนำทาง เปิดทางแห่งโชคลาภและความสุขอันบริสุทธิ์ แก่ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย คำภาวนาเช่นนี้ จะกลั่นออกมาจากพลังบุญลึกสุดของจิต แล้วสะท้อนกลับไปสู่จักรวาล เพื่อเตือนพลังบุญที่คุณสะสมไว้ ให้เริ่มส่องแสงนำทางคุณอีกครั้ง คืนนี้ฟ้าจะเงียบ ดาวจะส่องแสง และใจคุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเบาสบาย นั่นคือจิตกำลังเปิดรับแสงบุญ และในวันรุ่งขึ้น ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณเดินทางมาถึงช่วงนี้ของวัน ใจของคุณได้ผ่านการตั้งจิต ผ่านการขอบคุณ ผ่านการภาวนา และผ่านการยกระดับพลังขึ้นจากภายใน ตอนนี้คือจุดที่พลังบุญเริ่ม เคลื่อนตัวจริง พลังนี้ไม่จำเป็นต้องมองเห็นด้วยตา แต่คุณจะรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไป ความกลัวเริ่มเบาบาง ความกังวลเริ่มคลายตัว และภายในลึกสุดของใจ คุณจะรู้สึกถึง ความอุ่น ความสงบที่ไม่ได้เกิดจากภายนอก แต่มาจากพลังจักรวาลที่ตอบรับจิตคุณอย่างเงียบงาม ช่วงเวลานี้เอง คือเวลาที่จักรวาลกำลังถามคุณในความเงียบว่า คุณพร้อมหรือยังที่จะรับสิ่งดีๆที่คุณเคยภาวนาไว้ และสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การตอบด้วยคำพูด แต่ตอบด้วยพลังของใจที่ว่า ข้าพเจ้าพร้อม พร้อมจะรับด้วยความดี และพร้อมจะใช้มันเพื่อแบ่งปัน เพราะแท้จริงแล้ว บุญและโชคลาภไม่ใช่เพียงพลังที่ให้มา แต่มันจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคุณ ยินดีที่จะแบ่งออก เหมือนแม่น้ำที่ยิ่งไหล ยิ่งใส ยิ่งสะอาด ใจที่ให้ย่อมไม่ขาด ใจที่เปิดย่อมไม่จน เมื่อคุณเริ่มมีความสุขที่ได้เห็นผู้อื่นสุข นั่นคือจังหวะที่พลังบุญจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และจักรวาลจะเริ่มหมุนพลังโชคลาภกลับมาให้คุณในรูปแบบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม วันนี้หากคุณมีสิ่งใดอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นเงิน ของกิน คำพูด หรือแม้แต่เวลา ขอให้คุณใช้มันทำความดี ไม่ว่าจะช่วยใครเพียงเล็กน้อย หรือยกใจขึ้นอธิษฐานเพื่อคนที่คุณรัก ทุกสิ่งที่ออกจากใจบริสุทธิ์ในวันนี้ จะกลายเป็นพลังบุญขยายที่ส่งต่อไปทั่วจักรวาล และพลังนี้เองจะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบของความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงทางใจ และโอกาสใหม่ๆที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่แท้จริงแล้ว คือผลของพลังบุญที่คุณได้จุดขึ้นเองในวันนี้ ผู้ที่เข้าใจความลับนี้ จะไม่รอให้โชคลาภมาหา แต่จะกลายเป็นพลังโชคลาภด้วยตัวเอง เพราะเมื่อจิตของคุณใส ใจของคุณเบา และคุณเลือกคิดดี พูดดี ทำดีในทุกขณะ คุณได้กลายเป็นแหล่งกำเนิดแห่งพลังบุญ เป็นจุดศูนย์กลางที่จักรวาลจะใช้ในการส่งต่อสิ่งดีๆออกไป และเมื่อคุณเป็นผู้ให้พลังแห่งบุญ คุณก็จะเป็นผู้ได้รับกลับคืนในอัตราทวีคูณเสมอ ในช่วงเวลาสุดท้ายของวัน3เดือน11ปี 2025 นี้ หากคุณมีเวลาเพียงไม่กี่นาที ให้นั่งเงียบๆ หลับตา แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าเป็นภาชนะของบุญ ขอเป็นช่องทางของโชคลาภ ขอให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยแสงแห่งเมตตา และขอให้สิ่งดีๆที่ข้าพเจ้าได้รับ ได้ขยายไปสู่ผู้อื่นอย่างไม่สิ้นสุด คำกล่าวนี้จะเป็นเหมือนการส่งสัญญาณสุดท้ายของวัน เพื่อบอกจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ในเวลาเดียวกัน พร้อมที่จะเปลี่ยนโชคชะตาด้วยพลังบุญจากใจแท้ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า อะไรบางอย่างในชีวิตเริ่มขยับ เหมือนประตูที่เคยปิดเริ่มเปิดออกทีละน้อย เหมือนฟ้าที่เคยมืดเริ่มมีแสงทองลอดเข้ามา เหมือนใจที่เคยเหนื่อยเริ่มมีพลังอีกครั้ง และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญเลย แต่มันคือแรงตอบกลับของจักรวาล ต่อใจที่ตื่นรู้และศรัทธาในพลังแห่งบุญ วันที่ 3 เดือน 11 ปีนี้ คือวันที่จักรวาลพูดกับคุณชัดที่สุด มันบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน ถึงเวลาแล้วที่บุญจะนำโชคลาภมาหาคุณ และถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่บริสุทธิ์และมั่นคง และแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันพิเศษนี้ วันที่ 3 เดือน 11 ปี 2025 วันที่จักรวาลได้เปิดประตูแห่งบุญและโชคลาภให้กว้างที่สุด วันที่พลังดีทั้งหลายพร้อมจะหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของผู้ที่มีใจตื่นรู้ ผู้ที่ยังเชื่อมั่นในความดี และผู้ที่ไม่หยุดภาวนาแม้ในวันที่โลกภายนอกสั่นไหว วันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่โดยไม่ต้องออกแรงมากมายเลย แค่ตั้งจิตให้ดี พูดดี คิดดี และรู้คุณในทุกสิ่งที่มี คุณก็ได้เชื่อมต่อกับคลื่นพลังบุญของจักรวาลแล้ว คุณอาจมองไม่เห็นมัน แต่อย่าได้สงสัยเลย เพราะทุกลมหายใจที่คุณระลึกถึงความดี ทุกคำขอบคุณที่คุณกล่าวด้วยใจจริง ทุกความปรารถนาดีที่คุณส่งให้ผู้อื่น ทั้งหมดนั้นได้กลายเป็นพลังบุญจริงแท้ที่กำลังหมุนกลับมาหาคุณอยู่ในขณะนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นไว้ในใจว่าไม่มีความดีใดที่สูญเปล่า ไม่มีแรงภาวนาใดที่จักรวาลไม่รับฟัง แม้บางสิ่งยังไม่ปรากฏในตอนนี้ แต่อยู่ในระหว่างทางที่บุญกำลังเดินมา ขอเพียงคุณรักษาใจให้มั่น ทำดีต่อไปด้วยความสงบ แล้วผลบุญจะเริ่มพลีบานในจังหวะที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณ ในคืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตา ขอให้คุณวางทุกความกังวลไว้ข้างหลัง แล้วภาวนาในใจว่า ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ และในทุกวันที่ผ่านมา ส่งผลให้ชีวิตข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภจากทุกทิศ มีผู้คนดีๆเข้ามาสนับสนุน ขอให้ใจข้าพเจ้าเปี่ยมด้วยศรัทธาในธรรม และขอให้บุญนี้แผ่ไปถึงครอบครัว เพื่อน และสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเมื่อคุณกล่าวจบ ขอให้เงียบเพียงครู่ เพื่อให้ใจได้ฟังเสียงของความสงบ เสียงนั้นแหละคือเสียงของจักรวาลที่กำลังตอบกลับคุณ อย่างนุ่มนวลและอบอุ่น ว่าเรารับรู้แล้ว และนับจากวันนี้ไป คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณแห่งบุญในชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ บางอย่างจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บางสิ่งจะคลี่คลายอย่างน่าประหลาดใจ และทั้งหมดนั้นคือผลแห่งศรัทธา คือคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลที่คุณได้เชื่อมถึงในวันนี้ ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณ ให้บุญที่คุณได้จุดขึ้นในใจ กลายเป็นแสงที่ไม่ดับ ให้แสงแห่งเมตตาในตัวคุณ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ให้โชคลาภ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสอันงดงาม ไหลเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างไม่ขาดสาย ขออานุภาพแห่งบุญในวันนี้ จงคุ้มครองคุณให้พ้นจากภัยทั้งปวง ขอให้ความสว่างในใจคุณนำพาชีวิตไปสู่ความมั่นคงทั้งกายและใจ และขอให้ทุกก้าวที่คุณเดินต่อจากนี้ เต็มไปด้วย แสงแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ และแรงสนับสนุนจากจักรวาล อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เจริญพร ขอให้บุญรักษา ขอให้โชคลาภคุ้มครอง ขอให้ใจคุณเบิกบานและอุดมด้วยแสงแห่งธรรม และขอให้ชีวิตต่อจากนี้ เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณคู่ควรจะได้รับ สาธุ